นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ ประวัติศาสตร์อาจจะเปลี่ยน ถ้าโรนัลโดตัดสินใจย้ายไป barcelona แต่สุดท้ายเขาก็เลือก manchesterunited ครั้งหนึ่งโรนัลโดได้กล่าวไว้จริงๆ ว่า barcelona เคยตั้งใจและสนใจที่จะมาจีบ และอยากให้โรนัลโดเข้าไปอยู่ใน barcelona ตั้งแต่สมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่ที่โปรตุเกส แต่สุดท้ายเขาก็เลือกและตัดสินใจที่จะมาอยู่กับ manchesterunited แต่ถ้าเรื่องที่กล่าวมานั้นเป็นเรื่องจริง ประวัติศาสตร์อาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ อยากจะฟังเรื่องราวเหล่านี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจพวกเราด้วย โรนัลโดเกือบได้ย้ายไป barcelona หากเปรียบเทียบกันแล้วสปอร์ติ้งลิสบอนนับเป็นที่ที่ปลุกปั้นและสร้างนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดขึ้นมา แต่ที่ manchesterunited นั่นคือเวทีที่ใหญ่ เวทีที่ทำให้เขาได้โชว์ผลงานอย่างเต็มที่และให้โลกได้เห็น ก่อนที่เขาจะเติบโตมาเป็นซูเปอร์สตาร์ในปัจจุบัน แต่ถ้าหากประวัติศาสตร์นั้นเปลี่ยนไปเล็กน้อย เพราะคริสเตียโนโรนัลโดเคยกล่าวกับปากตัวเองเลยว่า barcelona เกือบได้เขาไปร่วมทีมแล้ว แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ดีลนี้ล่มไป ซึ่งเหตุผลนั้นก็คือ ตอนที่ barcelona ติดต่อเข้ามาว่าอยากได้ตัวคริสเตียโนโรนัลโดแต่ปัญหาก็คือโรนัลโดอยากย้ายออกตอนนั้นเลย และ manchesterunited ก็ต้องการโรนัลโดเดี๋ยวนั้น สรุปง่ายๆก็คือโรนัลโดไม่อยากอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนต่ออีกหนึ่งปี และเขาอยากออกไปเติบโตแบบไม่ต้องรอเวลาแล้ว นี่คือบทสัมภาษณ์ของโรนัลโด จริงๆแล้วผมเกือบได้เล่นให้กับบ barcelona ก่อนที่ manchesterunited จะสนใจตัวผมซะอีก ตอนนั้นผมเล่นให้สปอร์ติ้งลิสบอนอยู่แล้ว barcelona ก็ต้องการเซ็นสัญญากับผม แต่พวกเขาบอกผมว่าในอีกหนึ่งปีหลังจากนั้นเขาถึงจะมาเซ็น แต่ต่อจากนั้น manchesterunited ก็เข้ามาเสียบ และบอกว่าต้องการเซ็นสัญญากับผมตอนนี้เลยทำให้ผมตัดสินใจไปอยู่กับ manchesterunited และถ้าคุณชอบข่าวสารหรือเรื่องราวเหล่านี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจพวกเราด้วยขอบคุณครับ